สวัสดีค่ะเรามารีวิวนะคะไม้แขวนเสื้อที่เราสั่งซื้อนะคะเป็นสแตนเลสนะคะค่ะอย่างดีค่ะอย่างดีนะคะอันนี้นะคะตรงนี้ก็ ร้อยห้าสิบนะคะบวกค่าส่งรวมกันแล้วเป็นร้อยหกสิบสี่บาทนะคะตีเป็นเป็นตีไปเลยนะคะร้อย หกสิบสี่บาทนะคะเราสั่งจาก TikTok TikTok นะคะ TikTok นะคะเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะไม่แพงนะเดี๋ยวเราเปิดดูก่อนนะคะของครบยังไม่ได้แกะเลยนะคะ แกะดูนะคะ เราแกะดูไม้แขวนเสื้อก่อนนะ แกะดูนะคะ ไม้แขวนเสื้อที่เราสั่งซื้อของนะคะ ค่ะ ค่ะดูเล็กว่าเขาจะสวยขนาดไหนนะคะแกะไปเลยนะคะนี่นะคะ จะมีกี่อันนะคะไม้แขวนเสื้อเรานะคะ ตัดง่ายๆนะคะ แกะออกนะคะ ค่ะ เดี๋ยวต้องตัดอีกนะคะ ชื้อชื้อสแตนเลสนะคะแต่เคลือบยางพารานะคะอย่างดีนะคะ อย่างดีอย่างดีนะคะ นี่นะคะแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราออกมาให้หมดนะ ออกมาให้หมดค่ะ ไม้แขวนเสื้อสั่งซื้อของมานะคะ สั่งซื้อสั่งซื้อจ้า นี่อีกนะคะ นี่แพ็คหนึ่งนะคะ สามหก ประมาณสองโหลมีเขาจะคะสีนะคะไม่ใช่ เขาจะเป็นแบบลักษณะคะสีกันนะคะรวมกันนะคะ มีหลายสีรวมกัน ใครชอบก็สั่งได้นะคะ นี่นะคะนะคะ สั่งซื้อไม้แขวนเสื้อนะคะ เอ่อนี่นะคะคะสีกันนะคะ มีสีฟ้า สีเขียวนะคะสีเทา แล้วก็สีดำนะคะนี่แหละค่ะ นี่นะคะ อันนี้เราสั่งซื้อมานะคะ เห็นไหมคะ นี่เลยค่ะเอาขึ้นหน่อย สั่งซื้อไม้แขวนเสื้อมานะคะ อันนี้ค่ะปึ้งนี้ก็มีกี่อันนะ สาม สาม สามหก เจ็ดแปดเก้าสิบนะคะ อย่างละสิบอันนะคะ อันนี้สิบนี่สิบยี่สิบนะคะ ยี่สิบอันนี้ก็สิบนะคะอันนี้ก็สิบเท่ากับ อันนี้ก็ยี่สิบเท่ากับสี่สิบอันนะคะรวมทั้งหมดเนี่ยค่ะเพราะว่า แพ็คนี้นะคะมันมีสิบอันนะคะอย่างละสิบนะคะนี่ค่ะ สาม สี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบค่ะ สิบอันนะคะ สิบอันนะคะ ปึ้งอ่า แพ็คนี้สิบอันนี่สิบอันสิบสิบเท่ากับสี่สิบอันนะคะ รวมมูลค่าก็หนึ่งร้อยหกสิบสี่บาทนะคะ เราสั่งจาก TikTok นะคะ TikTok นะคะ สั่งที่ TikTok นะคะ นี่นะคะที่เห็นเห็นนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะที่เราเห็นนะ งามไหม เอามาแขวนเสื้อนะคะ มัน เป็นยางเหมือนกับเคลือบด้วยยางพารานะคะ เขาบอกแบบนั้นนะ นี่นะคะมันจะ ไม่ใช่พลาสติกนะคะไม่ได้เคลือบด้วยพลาสติกนะคะ ใช่นะคะนี่นะคะกำลังนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปแขวนเสื้อนะคะสี่สิบอันแขวนเสื้อเฉพาะที่เราจะใส่ออกข้างนอกนะคะเราไม่ได้เอาไปแขวนเสื้อที่เราจะ ตากผ้าจะมีอีกชุดหนึ่งนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะอันนี้เราก็มารีวิวให้ดูนะคะก็มูลค่าก็หนึ่งร้อยหกสิบสี่บาทนะคะรวม ค่าส่งนะคะ ก็ที่จริงมันทั้งหมดนี่หนึ่งร้อยห้าสิบ รวมค่าส่งไปเลยนะคะ รวมแล้วก็เป็นหนึ่งร้อยหกสิบสี่บาทนะคะตีนะคะหนึ่งร้อยหกสิบสี่บาทนะคะนี่จะเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันนะคะไลฟ์ต่อไปนะคะจะมานำเสนอรีวิวอะไรนะคะก็จะมาบอกนะคะว่าเราสั่งซื้อของที่ไหนนะคะบ๊ายบายค่ะมีความสุขนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุบ๊ายบายจ้า ค่ะบ๊ายบายนะคะพอเครื่อง ตัดไปจ้า